น้ำคือหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญยิ่งต่อโลกมนุษย์ ดังกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่า น้ำคือชีวิต สำนักงานชลประทานที่ 17 กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาดูแลแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องวางแผน ตรวจสอบการดำเนินการด้านการส่งน้ำ การบำรุงรักษา การพัฒนาแหล่งน้ำ การป้องกันและการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ แก้ปัญหาภัยแล้ง รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ทุกปัญหาเรื่องน้ำ สอบถามเรา 073 542 316-9
Water for all. Water for all. พวกเราชาวชนประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิ ชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน